สวัสดีครับคนดู
สวัสดีครับคนดูวันนี้ผมจะมาเล่นเกมให้ทุกๆคนทุกท่านดูนะฮะสวัสดีฮะ
เอออย่าโตเนี่ยโตตามพี่มาโตเดี๋ยวพี่มาสอนเล่น
นะพี่
เดี๋ยวโตพี่กระโดดเนี่ยมาข้างหลังเนี่ย เข้ามาวงนี้โต วันนี้อาจารย์จะมาสอนน้องโต แต่โตเขาเข้ามา
พี่แต่มันเป็นลูกศรอะ
เข้ามาวงตรงนี้กับพี่ไง อ้าวโตอยู่ไหนอะ
นี่
นะเดี๋ยวพี่ไปด้วยพี่ไปด้วยโต อุ้ยโต
พี่มันเป็นรูปนี้
เอาโตกดไปทำไมโตเอาเริ่มเกมเองแล้วนะ
อ้าว
อ้าวโตต้องจอยพี่ใหม่อาจารย์ไม่ทันและอาจารย์เข้ามาไม่ทัน โตเองจะเล่นเองว่าเองเล่นไม่เป็นเดี๋ยวพี่สอนออกมาก่อน
ออกยังไง
เอาก็ออกแล้วก็จอยพี่ใหม่ไงโต
สวัสดีครับทุกคนผมขอออกก่อนนะฮะ
โอเคครับ คำไม่ได้ฮะ APU เยอะ
ซิงกระแบะซิงกระแบะ
จ็อกกิ้งอะไรนะ
เรียนนี่หำ
หำใครหำมึงเหรอ
เนี่ยดูดิ
เอ๊ โตเข้ามาแล้วนี่ ก็คือที่ซื้อของนะฮะเตอร์ ส่งตัวละครนะฮะเตอร์ โตตามพี่มานะจ๊ะ
นี่เป็นรูปอย่างเงี้ย
ไหนอะ โตก็กดตรงนี้ดิได้ละ แล้วก็ตามลูกศรไปเดี๋ยวพี่ไปด้วยห้ามกดสีเขียวนะโตตอนที่เอ็งอยากไปคนเดียวเอ็งก็กดสตาร์ทเลยที่มันเป็นสีเขียวนั่นน่ะถ้าเอ็งอยาก ไปไหนโต โตไปตามลูกศรดิอย่าเพิ่งกดสีเขียวนะโตเดี๋ยวพี่เข้าไปด้วย โตอยู่ไหนอ่ะ
นี่หนูมาที่ลูกศรแล้ว
โอเคโตอย่าเพิ่งกดสีเขียวนะโตพี่ไปด้วยป้ากดสีเขียวเลย โอเคไปเลย let's go
ข้างหน้าจอมันหนูไหม
เหมือนกันดิ
ไหนอ่ะ
เนี่ย ใช่ดีเถอะปะ นี่จะมาสอนน้องโตเล่นนะฮะ กดสีเขียวนะโตเดี๋ยวพี่กดเองรอมันก่อนรอมันนับถอยหลัง แล้วโต
นี่เป็นรูป Skibidi Toilet
ใช่ดินะโตเอากดที่ตัวละครนะ
เอาตัวไหน
มาจากพี่กดให้มาโตที่กดตัวละครนะแล้วโตก็วางไว้ตรงเนี้ยกดตรงนี้นะเนี่ยกดมาที่ตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็วางไว้ตรงนี้ เนี่ยเห็นไหมมันจะตีเนี่ย อุ้ย โตเดี๋ยวพี่ไปช่วยว่ะ เฮ้ยทำไมหน้าจอกูเป็นอีกแล้ว หน้าโตเดี๋ยวพี่ช่วยว่ะ
นี่ Skibidi
นี่ไงพี่วางตัวแล้วโต
เฮ้ยมันวิ่งเร็วจัง
เอาก็มันวิ่งเร็วไงโตตัวนี้มันวิ่ง เฮ้ยกูเผลอไปกดผิดโอ้ เหมือนมาโตเองก็เริ่มตีแล้วเองก็วางตัวไปเรื่อยๆอ่ะเองเห็นข้างล่างป่ะที่มันมีรูปคนอ่ะ ข้างล่างโถส้วมอ่ะนั่นแหละมันคือเราวางได้15ตัว เราก็วางด้วยช่วยดีดิแต่วางไว้ตรงเนี้ย
วางเข้ายังไงตก
ก ดที่ตัวคนน่ะ กดที่ตัวคนโต้มาตรงนี้นี่มาตรงนี้ตามพี่มา นี่กดที่ตัวคนแล้วใช่ปะแล้วโต้ก็กดที่พื้นที่โต้จะวางอ่ะ กดเลย กด พื้นที่โต้จะวางอ่ะกดที่พื้นดิโต้
ได้พี่เดี๋ยวหนูขอกดเอง
โอเคกดที่พื้นนะ ถ้าเป็นตัวสีแดงอ่ะมันจะ นั้นมันจะวางไม่ได้ ถ้าเป็นสีเขียวปุ๊บมันก็จะวางได้
เนี่ยมันเป็นสีแดงละ
นะโต้กดที่ตัวตรงนี้เนี่ยข้างล่างเนี่ยตรงนี้แล้วเองก็วางอ่ะ วางที่พื้นนะโต้ เอ้า โต้ มึงก็ แป๊บนึงนะโต้แต่มึงกดตัวถ้ามึงจะลบมึงก็กดสีแดงแต่โต้เนี่ยมันขยับได้อย่างนี้เนี่ยเลื่อนได้อย่างนี้ แต่เองก็ต้องวางตรงนี้เดี๋ยวมันตีไม่ถึงโต้มันตีไม่ได้ดิ โอเคไหมโต้ เดี๋ยวพี่วางตัวเพิ่มดีกว่า
นี่หนูวาง3ตัว
เนี่ย เออดีแล้วตัวดีแล้วมันจะได้เตียงแรง โต้ลบตรงนี้ด้วยเนี่ยโต้ลบตัวนี้ เนี่ยโต้พี่กระโดดเนี่ยมาตรงนี้นี่โต้มาตรงนี้ เนี่ยลบตรงนี้มันตีไม่ได้เนี่ยไอ้กดที่ตัวละครอะกดที่ตัวละครปุ๊บแล้วก็กดสีแดงไอ้ตัว S อะตัว S อะเนี่ยแล้วเองก็กดมาวางไว้ตรงเนี้ยเองจะวางไว้ตรงไหนก็ได้เออนั่นแหละ พี่วางช่วงนี้
นี่มันตี
เนี่ยตัวเหมือนเองเลยเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยตัวถือไม้กระบอง นักเลงไงโต้นักเลงอะ
นี่เดี๋ยวหนูจะ มาทำให้ตรงนี้หน่อย
ไหน ไหนเฮ้ยโคตรเท่อะ ไป เดี๋ยวพี่ช่วยวางตรงนี้ป่ะ พี่ไม่มีตัวอะไรเลยดิ
ตอนนี้ทำไมมึงไม่มา
ไม่รู้อ่ะดิโต้ขอโทษได้ปะล่ะ ตัวนี้มันโคตรกากเลยตีโคตรช้า
อ๋อ
กว่าจะตีได้
หนูจะเอาตัวแรงๆ
ได้เลยครับ
พี่ถ้าหนูจะเปลี่ยนตัวเป็นตัวรถอะ
ไอโตต้องไปสุ่มตัวละครด้วยแต่พี่เทรดให้ตัวเนี้ย โอเคปะ เดี๋ยวพี่เทรดให้โอเค เดี๋ยวพี่ให้ตัวละครโอเคมะ เดี๋ยวพี่มาแล้วนึงนะ เฮ้ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่พาไปนั้นเดี๋ยวพี่พาไปโต๊ะเทรด กดข้ามเลยละกัน
หนูขอมาตรงนี้เลย
เดี๋ยวเอาตัวเงินวางไว้ก่อนตัวเงิน
นี่หนูเอาตีไว้ตรงนี้
ไม่ได้หนู
ก็เอาไว้ตรงมุมละ
โอเค เนาะโอเค โต๊ะวางได้กี่ตัวแล้วมันจะมีอยู่ข้างๆข้างล่างของส้วมอ่ะกดข้ามเลย
หนูกดได้10 ตัว
ไง ทำไม ให้มัน ต่อทำไมนี่มันเหมือนรู้สึกมันจะต่อกันเลยวะเนี่ย
ไหนอะ
เนี่ยไอตัวเนี้ยที่มันยืนข้างหลังไอตัวเนี้ย ดูดิ รู้สึกเหมือนจะต่อกันข้างหลังเองอะ มันต่อกันอะมันมาจ้องละจ้องตูดละ
ต่อต่อต่อ
กดข้ามเลยตรงนี้หายเฮ้ยพี่ก็จะ1,000แล้วเงินพี่อาจจะพี่วางตัวโหด นี่พี่1,000 แล้วนี่พี่วางตัวนี้ช่วยปุ๊บนี่
900
ตัวใหญ่ปะ เดี๋ยวพี่เอานะ พี่ต้องเก็บเงินให้ถึง1,000
ตอนนี้หนูได้1,400 1,600 700 1,760
อ๋อโอเคเดี๋ยวอันนี้พี่อัปเกรดแล้วนี่มี 2 อัน
นี่หนู 2,000แล้ว
โอเคครับเดี๋ยวพี่มี
พี่หนูอยากจะอัปเกรด
อัปเกรดเองก็กดที่ตัวละครอ่ะแล้วเองเห็นข้างบนว่าที่มันมีตัว U ตัว U แล้วก็ตัว PG อ่ะเห็นปะ
เห็น
ข้างบนอ่ะเองก็กดไป
กดที่ตัวละครตรงเนี้ย
กดที่ตัวละครกดที่ตัวละนี่กดตรงนี้นี่ไอตัวละครกดที่ตัวละครที่เองวางอ่ะแล้วเองก็กดสีเขียวอ่ะอัปเกรดอ่ะ ข้ามเลย
อัปเกรด เรียบร้อย
ถ้ามันเป็นลูกถ้ามันเป็นสีเทาๆอ่ะก็คือเองอัปเกรดเองอัปเกรดอ่ะเต็มแล้วอ่ะเองอัปเกรด max แล้ว
พี่มันเป็นสีเทาอ่ะอัปเกรดเต็มเลยไง
ใช่ดิมันเป็นสีเทาแล้วมันก็อัปเกรดเต็มแล้วเองก็อัปเกรดตัวอื่นนะให้มันตันไปเลยอ่ะ นี่ไงปุ๊บ ถ้าเองเงินหมดเองก็อันนั้นไม่ได้ดิเองเห็นข้าง
เหลือ2,600เอ้ย2,700ละ
ไง
ใช่
เงินพี่หมดตูดแล้ว
เฮ้ยพี่
อะไรอ่ะ
ทำอะไรถึงให้มันได้ตัวเนี้ย
เอาพี่ไป เดี๋ยวพี่พาไปโต้เดี๋ยวรอเล่นแบบนี้จบก่อนพี่พาไปนั้น พาไปดู เดี๋ยวโต้จอยพี่มานะเดี๋ยวพี่ออกอันนั้นก่อน โอเคมา4,000อัปเกรดตัวนี้
ตอนนี้หนูได้ 3,000
ปึ๊บ เนี่ย
พี่ได้เท่าไหร่
พี่ได้280
โห
โคตรน้อยอ่ะ
หนูได้3จะได้4,000เร็ว
เนี่ย
เงินมาโคตรเร็วอ่ะ
ใช่ดิ นี่โตพี่ได้ดอกไม้ มันจะเป็นตัวทำเงิน
พี่แล้วทำไมมันถึงยิงอ่ะ
ก็มันมีให้ยิงไงโต
แต่ว่ายิงมันก็ตายนะ
ใช่ดิตายไง
หนูได้4,000
เหรอ
4,000แล้ว
เชโดเอาเรื่อง
หนูได้4,900
อัปเกรดให้พี่หน่อยดิ
หนูได้5,000แล้ว
ไง
5,000
เยโดเอาเรื่องเอาเรื่องว่ะ พี่จะไม่กดข้ามนะ ดูมันตี
แต่แอปเกรด
นอนรอเลยเนี่ย
5,000
นอนรอเลยให้มันจัดการ เฮ้ยเงิน4,000เลยเลยดิ
ตอนนี้หนูได้4,000พี่ได้เท่าไหร่
2,590 6,000ละเอ้ย200เอ้ย2,600ละ
หนู 4,090
2,700ละ เหรอ
4,500
อ๋อโอเคครับ
4,600แล้ว
เยโด พี่3,040ละ
4,000
เยโดเอาเรื่อง ก็จะ4,000ละจะได้อัปเกรดตัวนี้ละ อัปเกรด ultimate จัด ready
5,000
เนี่ย
พี่เท่าไหร่
5 ล้านอ่ะ
ฮะ
5 ล้าน
เอาจริงๆ
4,000นี่เงินหมดละนี่มีแจ็คแพทด้วย หมดตูดละมี180 200ละ210ละ240ละ โอ้โหโคตรตึง ต้องเอาให้ถึง6,000เลยเหรอวะ ข้ามไปเลยละกันนะ
โซโนปุรีโนบุรี มาคาเอ
Yo what the fuck ตรงนี้คงไม่จำเป็นแล้วสินะลบออกเลยละกัน
โบโต้คนอะไรหน้าตา
ตรงนี้คงไม่เป็นจำเป็น
ตัวเขาเป็นอย่างเงี้ย
ข้ามปุ๊บแน่เป็นไง
ไม่เห็นหน้าสกิลดี้ตัวเล็กด้วย
เนี่ย
ที่อยู่ในท้องแม่
ไหนโอ้ยโตเห็นขี้หมาเหรอ ใกล้จะจบแล้วโตใกล้จะจบแล้ว
ตัวดีวัวได้
อุ้ยมีไข่ตรงนี้ด้วยปุ๊บ ปุ๊บ
ตอนนี้หนูวางได้15ตัวเลย
นี่ไงได้ไข่ด้วย
ขออัปเกรด
นี่4,000ก็จะจบแล้วโต เดี๋ยวพี่พาไปจุดซื้อของอะขายของอะแต่เดี๋ยวพี่ให้ตัวหนึ่งไปดีกว่าเดี๋ยวพี่ให้อีก พี่ให้ตัวหนึ่ง มันจะได้ขายได้
ตอนนี้หนู7,000พี่เท่าไหร่
พี่มีอยู่5,000
ตอนนี้หนูมี7,000
หรอ
ห่าง
ข้ามเลยละกันอุ้ยอัปเกรดแล้วปุ๊บ เฮ้ยมีตรงนี้ด้วยอัปเกรดตันแล้วนี่ โคตรตึงไงเห็นละ ตรงนี้ไม่จำเป็นออกไป ก็จะจบละ แค่ตัวเดียวละนี่เอาตัวนี้ด้วย
ก็จะเอาแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะสองตัว
เอาตัวไหนตัวเอาตัวไหนพี่ให้
ถ้าจะเอาไอ้ตัวนี้กับไอ้ตัวรถอะ
เอาตัวไหนนะ
ไอ้ตัวใหญ่ๆกับไอ้ตัวรถอันนั้นอะ
พี่ขอไม่ให้แล้วพี่อันนี้เป็นตัวหลักของพี่เลยดิ
งั้นขอตัวรถอย่างเดียว
โอเคครับ เดี๋ยวพี่ไปสุ่มเพิ่มให้ดีกว่า
โอเค
ปาโต้กดสีแดงนะอีกอันหนึ่งอ่ะ
เนี่ย
ใช่
กดเลยไหม
กดเลย เดี๋ยวพี่ไปหาตัว
หลวงพ่อ
โต้ เดี๋ยวตามพี่มานะ
หลวงพ่อเปิดตัวให้นั่งหน่อยหลวงพ่อเปิดตัวให้นั่งหน่อย
ฮันแน่ไม่สมติ๊กเลยนะ
ไอ้หลวงพ่อเปิดตัวให้เปียกหน่อยเอ้ยหลวงพ่อเปิดตัวให้แนนหน่อยเอ้ยหลวงพ่อเปิดตัวให้อะไรนะ
เปียกหน่อย
ไม่ใช่
ไม่รู้ว่าพี่ไม่เคยฟังดิ
ให้พระหน่อยหลวงพ่อ
นี่โต้โต้โต้ตามพี่มา
ลูกขอนี่มา หลวงพ่อเปิดตัวให้ได้ไหมหลวงพ่อ
ไอ้โต้ดูดิดูมันแต่งตัวดีเนี่ย ดูมันแต่งตัวดิ
แม่หลวงพ่อไม่ส่งซิกเลยนะไม่เรียกหลวงพ่อส่งซิกเอาให้ตายเหรอ
เนี่ยโต้ดูนี่ดูข้างหลังเองดิข้างหลังเองเนี่ยมันแต่งตัวโคตรเชี่ยเลย ดูดิข้างหลังเองอะหันหลังไปดิ ปาโต้เดี๋ยวตามพี่มา
ไหนอะ
ตามพี่มานี่ตรงนี้ ฮัลโหลเว้ยเฮ้ยมานี่ไป
ใครขึ้นหนูแหลกจังวะ
ไม่รู้อะดิโต้พี่ก็แหละเหมือนกันนะปาโต้ตามพี่มา เฮ้ยอยู่ไหน นี่โต้อยู่พี่กระโดดอยู่ มานี่มาเร็ว น่ารักจัง มาดิโต้มานี่ เดินมาดิโต้ไม่ใช่ตรงนั้นในนี่อันนี้ นี่โต้เข้าไปในนี้เข้าไปในนี้แล้วก็กดข้างล่างอ่ะ สีเขียวอ่ะ กดสีเขียวโต้ เออนั่นแหละ ไม่รู้ว่าอยู่เซิร์ฟรวมหรือเปล่านะแต่ขอให้อยู่เซิร์ฟรวมแล้วกัน
ทำไมอ่ะ
มันจะได้เออนี่ไงเซิร์ฟรวม มันจะได้มีคนขายไงโต เฮ้ย มีป่ะไอโตอยู่ไอโตอยู่ป่ะ ไอโตมันไม่อยู่อ่ะเดี๋ยวพี่ไปหาขายตัวก่อนนะโตเองเล่นไปก่อนเลยเองเล่นแบบอื่นไปรอเลยหรือว่าเล่นอันนั้นก็ได้เดี๋ยวพี่ขายตัวก่อนเอามาให้เองอ่ะ ได้ปะ เองเล่นไปก่อนเลยเองเล่น TikTok ไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่หาตัวมาซื้อเดี๋ยวพี่หาตัวมาให้เองโอเคไหม โอเค โอเคเปิดประตูให้เปียกหน่อย
มาเล่นแบบอื่นแล้วก็
โอเคครับ
พี่อยากเล่นแบบจอแบบกระจอ
แป๊บนึงนะโต
เดี๋ยวหนูจะไปเล่นแบบจอรอ
โอเคครับ ไม่มีใครซื้อกูเลยเหรอเนี่ย ซื้อกูหน่อยดิเฮ้ย
มาเล่นเกมเกี่ยวข้าวเลย
ไง ไม่มีใครมาซื้อกูเลย
แล้วทำไมพี่โอไม่ให้หนูซื้อ
อะไรนะ
ทำไมพี่โอไม่ให้หนู
ซื้ออะไรอ่ะ
ซื้ออะไรนะ ซื้อของพี่โออ่ะ
มันเข้าไปไม่ได้
หลวงพ่อมีตัวให้หน่อยนะหลวงพ่อมีตัวให้หน่อย แค่พี่ทำฟันนะหลวงพ่อมีตัวให้หน่อยหลวงพ่อ พี่โอไหนเป็นอย่างเงี้ย
เอาตัวไปเล่นแมปดอกัน
แล้วก็มาเล่นแบบมันเกี่ยวนะ
แมปว่าเกี่ยวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่เชิญหนูมา เดี๋ยวเล่นแบบดอก
โอเค
มึงจะเข้าอีกทำไม
เออพี่ลืมเปิดอันนั้น อยู่ไหนวะ
ใครพี่
เปล่าโตเปล่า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  แมปอะไรแมปดอนะโต
ได้
ปะ
แต่ไม่เคยเข้า
อามันอยู่ปะ หรือว่ามันไปโรงเรียน
ไม่รู้อ่ะวันนี้พี่เกมเรียน
ไม่ได้เกมเรียนพี่จะเกมทำไมนะ
นี่
อะไรครับเดี๋ยวเพิ่มเสียงเกมสุด
หนูไม่เกม
เสียงเพลงนะปิดเลย
ไม่เป็นไรอ่ะ พี่มาเปิด
ตัวอยู่ไหน
ไม่ได้ดูไม่เข้าเลย
เปิดเสียงสุดเลยละกันเพื่อความผีหลอก
พี่อยากให้แบบผีมากเลย
เออดิ พี่กำลังทำอยู่ Yes ทำไมตั้งชื่ออ่านไม่อ่านไม่ใช่หนู เดี๋ยวนี้โตแบตกูจะหมด
ผมก็ไปกระโดดเรียนแบบเดือนห้าเลย
พี่เป็นเหลือ7เนี่ย
แต่ถ้าไปเจอเพื่อนเลยนะ นี่ดูดิพี่แกะเซนชูเลยนะ
เฮ้ยทำไมมันอันนั้นจังวะเฮ้ยทำไมมันช้าจังวะเฮ้ย
พี่เร็วพี่เปิดอะไรยัง
เปิดอะไร
เปิดไอ้เอาเนี่ย ก็เหมือนกัน พี่ดูดิเขาใส่มันมีสองชั้น
เออ
ดูพี่ดู
ดูแล้วอุ้ยโต้อย่าแก่เฮ้ย
อันนี้มันคือฟิล์ม
โอเค โต้ล็อกโอ้ย เดี๋ยวเข้ามาพี่
นี่ไงหนูนี่อ่ะพี่
โต้มาตรงนี้
มาตรงไหนอ่ะ
โอ้ทำไมมึงโง่จังวะโต้นี่มึงข้างหน้าเนี่ยมึงเห็นตรงๆวะเนี่ย
นี่ไง
นี่ปะ เข้ามากับกูตรงนี้ ไม่ใช่นี่หว่านี่มัน3คนอ่ะตรงนี้โต้ เข้ามาปะ Let's go
ตอนนี้สองคน สามคน
ไปเล่นกัน2คนว่าหรือว่าอะไร
เอาสี่คนนี่แหละโอเคสี่คนอ่ะ
จะออกไปหาป้ามึงเหรอ มันออกไปหาผัวมันน้ำลายโต้ ก็ไปหาหมอ ไอ้สักตายซะมึง เฮ้ยทำไมเราอยู่กัน2คนวะ ข้าง
เอาแล้วพี่ เอาแล้วใครอ่ะ
โรงแรมไง
แล้วพี่อยู่ไหนอ่ะ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ตอนนี้พี่อยู่ไหน
ที่อยู่ในใจเสมอ
พี่อยู่ไหน
ที่อยู่ในใจเองอะ
อยู่ไหน
อยู่ในฝันเอง พี่อยู่ในฝันเองอะ
เว้ย หนูไปแล้ว ไอ้ฝนตก ขอดูไฟก่อนว่ากระพริบไหม ที่ไหนนะ
เฮียโตตกใจกูไอ้สัส
เอาไหนอะ
กูคานอ่ะมัน
ไหน
ไปแล้ว อันนี้คือความฝันของมึงนะเว้ย
ฮะ ไป
ไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ ไม่เอา อ่ะ พิสโดนี่ อืม อืออ่ะอือ ขอจบเพียงคลิปเพียงเท่านี้